สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจันทร์บ้านทุ่งนะครับ วันนี้ลุงจันทร์มาพัฒนานะครับ เพื่อเตรียมเป็นที่ลอยกระทงนะครับ ทำความสะอาดสระน้ำนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศพี่น้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ จากกี่เธอ นี่เจอนางนพมาศนะครับ สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีครับ ได้เป็นเทพีไหมลอยกระทงนี่
เป็นวันที่ 8
เป็นเทพีไหม
เป็น
โอ้ <laughs> ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ฮะ อ๋อ จำปีใช่ไหม สวยนี่ <laughs> อบต. เอาจริงแล้ว <laughs> ชื่อเพราะเนาะ ชื่อจำปี เยอะ <laughs> ชื่อจำปี นามสกุลอะไรล่ะ
ไม่บอก
ฮะ นามสกุลไม่บอกใช่ไหม
ไม่วัน
อ๋อ ไม่วัน <laughs> เจ้ารถก็มานะครับ เจ้ารถได้ไปหาสาวที่กรุงเทพฯ ไหม
ยังไม่ไป
ทำไมล่ะ
ไม่มีรถไป
ไม่มีรถ คิดถึงไหม
คิดถึง
อย่า
สามคน นี่เอาสามคน
อะไรนะ
เอาสามคน
สามคนเลยนี่ สวยไหม
สวยนะฟ้า
ย่า ผู้ใหญ่บ้านยังประกาศอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยว ถ้าแกมาทางนี้เมื่อไหร่ก็จะให้พูดคุยกับพี่น้องเล็กน้อยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ FC ของพลายม็อบนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ชาวบ้านประดู่ทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมกันพัฒนานะครับ ในบริเวณของพื้นที่นะครับ ที่จะจัดประเพณีลอยกระทงสืบสานวัฒนธรรม อนุรักษ์ให้ลูกหลาน กำลังนะครับของพี่น้องชาวบ้านประดู่ครับ ที่มาช่วยกันนะครับ สร้างที่ลอยกระทงในค่ำวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ ที่จะจัดขึ้นนะครับ เราจัดเพื่อเจตนารมณ์สืบทอดประเพณีให้กับลูกหลานได้อนุรักษ์นะครับ ประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ก็กำลังส่วนหนึ่งก็ช่วยกันนะครับ ส่วนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ มาช่วยกันนะครับ ในการพัฒนานะครับ นี่ก็เป็นพี่น้องชาวบ้านประดู่ ครับคนที่ถอดเสื้อนะครับ ลุยงานนะครับก็คือสมาชิกอบต.นะครับหมู่ 7นะครับคนนี้นะครับนักร้องเสียงทองนะครับลุงจันทร์เพจบ้านทุ่ง นะฮะ วาสนาน้อยนะครับก็รอรับฟังรับชมและก็ช่วย เป็นกำลังใจนะครับลุงจันทร์บ้านทุ่งนะครับ มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วนะครับ นี่เป็นกำลังส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งจะอยู่ฟากนู้นครับ ศาลาหอใจข่าวฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นการบ่งบอกนะครับชัดเจนนะครับพี่น้องชาวบ้านประดู่ของเราหมู่ 7ถึงจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ว่าเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีนะครับมาช่วยกันนะครับคนที่ลุยงานนะครับ ก็คุณสายชนเพชรเลิศนะครับเจ้าของปั๊มนะครับ อันนี้ก็เป็นผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ มาช่วยกัน อันนี้ก็เป็นมือฉมังนะครับของผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ช่วยงานตลอดนะครับเป็นคนที่ทำงานและทุ่มเท ตลอดนะครับ คุณเทพนะครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> วันนี้นะครับร่วมพัฒนาแต่เราได้บุญนะครับก็มีการ จัดกองกฐิน นะครับสามัคคีนะครับเพื่อจะไปทอดถวายณที่สำนักสงฆ์สโนประดู่นะครับ คุณแม่แต๋วน้องประโคนนะครับมีคุณแม่ สะอ้อนเพชรเลิศนะครับและก็เป็นผู้มานั่งนะครับรับ เป็นกองกฐินนะครับที่จะนำไปทอดในเช้าวันที่ 8 นะครับ ครับ วันนี้ยอดกฐินได้เยอะไหมครับแม่
ได้เยอะ
ก็เป็นอานิสงส์นะครับจากชาวบ้านประดู่ของเรานะครับนี่ มานะครับแบงค์สีม่วงแบงค์สีเทานะครับ ก็ด้วยความศรัทธานะครับของพวกเราชาวพุทธนะครับจากวันนี้พัฒนาแล้วก็ทำบุญ อันนี้
ไม่
อ๋อประเมอาประเมตัวจ้ะ จ้ะโอ้ นี่คนต่างถิ่นนะครับคุณพ่อเนือน ก็มาด้วยนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ครับเป็นคนหมู่ 6ครับแต่มาพัฒนาที่หมู่ 7ไม่ธรรมดานะครับ อันนี้นะครับว่าที่คุณนายนะครับนักร้องนะครับลุงจันทร์บ้านทุ่งนะครับ เขาจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะครับมี ซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วนะครับวาสนาน้อยนะครับคอยติดตามคอยให้กำลังใจนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จำปี มีคู่ลอยกระทงยังนี่
ยัง
เออ ไม่มีใครมาจีบเลยนี่
มี
อ่านที่ไหน รอไหม
รอ
<laughs>
อันนี้หักแน่นอนเลย หักแน่นอนครับ
นี่ คุยลี น่าจะพูด สำหรับคลิปนี้ลุงจันทร์ก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ